มูนเค้กขนมไหว้พระจันทร์ มูนเค้กไส้ดาร์กช็อกโกแลต ดาร์กช็อกโกแลต105 บาท ถ้าซื้อ2ชิ้นจะแถมกระเป๋าผ้าสีแดง แรงลิ อยากกินอ่ะดีอ่ะอยากกินของอร่อย อยากซื้อมาเก็บ ขอตั้งน้าดีกว่า ไม่ให้หรอก ขี้งกที่สุด ดาร์กช็อกโกแลตนะจ๊ะอันนี้ไส้ดาร์กช็อกโกแลต ลองกินอันหนึ่งก่อน แรงกว่าเลยด้วยนะ ไม่เยอะมือนะ ไม่รู้จะพูดยังไงอะ ไม่หวานอะ ไม่จืดอะ <laughs> เป็นอย่างเงี้ย105 บาทเนี่ยก้อนเนี้ย ที่เซเว่น หมอนทองอร่อยกว่า ใครหนึ่งใครสองอะ แต่แกชอบนะพรุ่งนี้จะไปจับ <laughs> นี่ พรุ่งนี้แม่มา ไม่มีไส้อะไรอะนะ ไม่มีไส้อะไร แต่ข้างในเป็นแบบ เนื้อแบบเด้งดึงยุ่นๆหน่อย ช็อกโกแลตอะ แข็งๆ ก็กินได้ แต่หมอนทองไข่หนึ่งไข่สองอะ มันจะหวานกว่าไง ไม่เยอะหรอก อันนี้ไปเถอะ หมอนทอง บอกแม่ซื้อหมอนทองไข่หนึ่งไข่สองมากิน อร่อยเนาะ กำไรดีนะหมอนทองมันทำจากทุเรียนกวนแล้วใส่ไข่แดง ข้างในด้านใน ตอนนี้มันเพิ่งหมดหน้าเทศกาลไปพนักงานบอกฉันว่าที่อยู่ในเซเว่นบอกว่าทำไมไม่กินถั่วแดงกับชาเขียวน่ากินกว่าเยอะเลยฉันบอกว่าฉันอ้วนนะดิฉันจะกินเหมือนคนอื่นได้ไง เกิดว่าแบบคนผอมไงคนผอมบอกว่าไส้ถั่วแดงกับชาเขียวน่ากินสั่งเคยกินหรอไม่เคยกินหรอก อ๋อ ซื้อของมากินไง แบ่งไก่ให้ลุงกินไม้หนึ่ง เดิมซื้อมาเองนะจ๊ะ